สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ วันนี้ก็อยู่ที่อู่อีสานใต้เช่นเคยครับ โอ้น้องมะนาวสวยมากครับ มาจากกาบเชิงครับ มาจากกาบเชิงแหละลุง นี่รถใคร ลุงนี่รถใครลุง คันนี้
รถไอ้เบนซ์
อ๋อ
เสียเบนซ์เห็นหน้ามาเลย้
โอ เห็นว่าช้างมารีแมปบ่ แรงไหมลุง
แบกแป๊บมาแล้ว
แรงไหม เอา เปิดไม่ได้ เสร็จแล้วตัวนี้ ถังน้ำมันใส่ตัวนี้แหละเด้อ ถังน้ำมันใส่ตัวนี้แหละ
แล้วเจ้าของมันมาดูแล้ว
<laughs>
ของมันมาดู
โอ้ เนี่ยครับยางเก่านอกครับประหยัดงบ เอางบไปแต่งไฟ ข้างหน้ายางใหม่
เดี๋ยวที่ขับไปเฮียตรงนี้แหละ
ขับไปไหน โอ้ลาย ช่างแบงค์ สวยงามครับ ลายเชื่อมช่างเมย์โอ้โชว์ลายเลยครับ ช่างเมย์ใครเชื่อมคันนี้ลายสวยแท้
ผมครับ
สุดแท้ นี่ช่างครับ
ถ้าผมไม่สอนก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่อาจารย์นี่อาจารย์ดุกดิก
นี่มาดูตอนที่ยังไม่ทำสีนี่
ไหน ของแท้ใช่ไหม ชมก่อน สีทำสีไปก็สวยนะ โอ้ฝีมือจะนับ ไหนใบเซอร์ขอดูใบเซอร์หน่อยเดี๋ยวผมจะเพิ่มเงินเดือนให้
ใบเซอร์อยู่บ้านไม่ได้มา
เดี๋ยวผมจะเพิ่มเงินเดือนให้ โอ้สุดยอดเลย โชว์ลายไปเลย ช่างเมย์ครับ ค่าตัวขึ้น50,000แล้วมั้งนี่ <laughs> นี่อีเตอร์ผมอยู่ไหนฮะ ช่างสปุยเล่นอีเตอร์ผมโอ้นี่ไงอีเตอร์ผม เห็นเขาลากกันนี่แหละ ช่างดุกดิกรับจบครับ
ปีเตอร์ไปไหน
ลืม ไว้
โอ้ไปอะไรโหนสองคนมันไม่ลงเลย
เฮ้ยของมาเจ้าของมาของเรียนเขา
<laughs>
มาของมาของเรียนเขาเรียนนี่
มันไม่ให้ผมเชื่อนะสักทีมาแต่ผมทำแบบนี้
เบิกค่าช่าง1,500เด้อ ค่าช่างปะยาง2,000เลย เขาขับรถเร็วกว่าพี่อีก
นี่ที่เลยเร็วกว่าเนาะ
เร็วตรงไหน
ก็ไปเมื่อกี้อยู่ไหน นั่งพักกินข้าว
ตีมาจากกับเชิญนั่งกินข้าวที่บ้านสกาด เร็วปุตูมึงขับรถ60เอง เต60จริง รถผมขับได้60จริงๆ
ไปนี่ลากล้อแล้วอ่ะ
พูดคือนี่ โอ้
ทำได้เราต้อง
ฮะ
เร็ว
อะไรนะ
เช้าต้องมาเร็ว
มาเร็วเคมเร็วอ่ะ วันนี้ถังใครสวยแท้
ทั้งบักเบ้นบักเบ้น
ช่างดุกดิกรับจบ
ไปที่แล้ว เติมน้ำมันสองถัง
อ๋อวันนี้ไม่ได้วิ่งกันบ่ อ้าวแล้วรถดุกดิกล่ะ รถอยู่ไหนครับ ฮะ ใครขับอยู่ ฮะ จอดเขาวิ่งกันไหมนั่น รับจบซ่อมรถเฉยเลย แน่นอนจะนับ คือไหมวิ่งงานน้อง ได้เยอะแล้วมั้ง
เล่นเข้าร่วม
ฮะ
เล่นเข้าร่วมเล่นเข้ารอบ
อะไรนะ
เล่นเข้าร่วม
ยังไง
เล่นร่วมเล่นเข้ารอบ
อ๋อ
ยังไม่รู้น้องว่าได้เท่าไหร่
บอกเลยวิ่งวิ่งเล่นไป แกเซ็งนะ
ทีมงานขยัน
ฮะ
ทีมงานขยันเลย
แต่เห็นมีคนบ่นมาว่ามันยับอยู่นะ ใช่ไหม วิ่งไกลเหรอ ใช่ไหมล่ะ
ไป
ไกลนะถือว่าไกลดิ
มันแค่
แล้วน้ำมันขึ้นทุกวันอ่ะเรารับงานตอนน้ำมันถูกอ่ะ
ใช่
34.50 บาทไม่ใช่เมื่อเช้าผมไม่ได้ดูป้ายไม่ใช่จะ60 70แล้วมั้ง จะ
เบนซินหรือดีเซล
35ดีเซล 34.50อ่ะผมซื้อ500ได้ครึ่งแกลลอนปตทอ่ะเลยครึ่งนิดเดียวเอง
ผมเติม
เต็มแกลลอนตอนนี้น่าจะ800ครับแกลลอนเนี้ย
1,000วิ่งได้วันหนึ่ง
ยับถ่าวิ่งให้แต่ค่าน้ำมันอ่ะ
อย่างนั้นก็ไม่มาซ่อมรถมาอะไร
ค่าน้ำมันจุดเดียวก็
ครับ
ยังจะไม่เรืออยู่ยางแตก
ยังแตกจบเกม โอ้ อันนี้รถสายหลอนบ่ โอ้ โอ้ โอ้เยี่ยม โอ้ ดูอะรถใหญ่กว่าคนอีก โอ้ไม่เห็นคนเลย สุดจริงๆเลยเจ๊มุกนี่ คือสุดยอดเถอะเยอะสวัสดีครับ
เปล่าเจ้านี่
ฝากไปใส่
เปล่ามาเนี่ย
โอ้ เรียกว่ามันนี่
บ่หูตายแล้วว่าสิจอจะ30,000
<laughs> การล้างรถ
เชื่อว่าค่ากิโลค่า500
2,000
ทุกล้อเลย
ข้างละ2,000เนาะ รถสายร้อนครับ สุดยอดมาก ก็ไม่ยิ่งลงให้มุกกันเลย โอ้ สวยงามมากครับ เงาวับ คืองามแต่ว่ารถนี่
บ่มีงาน โอ้ยคันผู้รอนี่บ่ต้องซื้อไปเด้อ
<laughs> คนหรือรถกี่ปีช่างเม ถามคนหรือรถกี่ปี <laughs> คนจะ80แล้ว <laughs> 80ตัวเราจมเป็นเนาะ เราเถ่าแล้ว สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ